สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ จับได้แล้วไอ้บอดจระเข้ที่หลุดลงแม่น้ำปิง จากกรณีจระเข้ของคณะเล่นะครับที่หลุดลงแม่น้ำปิง ล่าสุดนะครับทีมไกรทองและเจ้าหน้าที่กู้ภัย สามารถจับตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในเบื้องต้นนะครับ เจ้าหน้าที่จะแยกจระเข้ตัวนี้ไว้ที่บ่อพักก่อน เพื่อทำการตรวจสุขภาพและหาสายพันธุ์ พร้อมทั้งฝังชิปติดตามตัว เมื่อแข็งแรงดีเมื่อไหร่ ก็จะนำไปไว้ที่บ่อปูนขนาดใหญ่เพื่อปรับสภาพ ก่อนจะนำเข้ากรงใหญ่เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับชมกัน แจ้งเบาะแสเด็กแว้น รับเงินรางวัล 3,000 บาท นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้พูดถึงการแก้ไขปัญหาการแข่งรถของเยาวชน โดยได้กล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น ได้เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแจ้งข้อมูล หรือเบาะแสการแข่งขันรถ หากพบเห็นเหตุการณ์ สามารถบันทึกภาพและคลิปด้วยตนเองพร้อมข้อมูลและรายละเอียด แล้วแจ้งผ่าน 3 ช่องทาง คือ 0191 สายด่วน 1559 หรือ Facebook Social Media สปกตล โดยข้อมูลที่ได้หากนำไปสู่การจับกุมสำเร็จ ผู้แจ้งนะครับจะได้รับค่าตอบแทนรายละ 3,000 บาท โดยในตอนนี้นะครับมีประชาชนที่ได้รับค่าตอบแทนแล้วจำนวน 23 คน เป็นจำนวนเงินกว่า 69,000 บาท แอร์ไทยไม่เก็บถาดอาหาร ผู้โดยสารนั่งประคองจนลงจอด บริษัทการบินไทยนะครับได้แจ้งผลการสอบสวน กรณีพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ไม่เก็บถาดอาหาร ขณะเครื่องบินกำลังลงจอด หลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ ซึ่งในตอนนี้นะครับทางบริษัทการบินไทย ได้ลงโทษพนักงานตามระเบียบของบริษัทเรียบร้อยแล้ว โดยการตัดเงินเดือน และให้พักการปฏิบัติหน้าที่บนเครื่องบินเป็นระยะเวลา 1 เดือน นอกจากนี้นะครับยังลงโทษผู้จัดการเที่ยวบิน และพนักงานต้อนรับที่เกี่ยวข้องอีกด้วย คอสตูมแน่น หนุ่มแต่งเป็นฟอเรสต์กัมร่วมงานวิ่ง ในงานวิ่ง Amazing Jungle Thailand by UTMB 2023 งานวิ่งใหญ่ของทั้งไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 ถึง 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่จังหวัดยะลา ซึ่งมีระยะทางนะครับตั้งแต่ 10 กิโลเมตร ไปจนถึง 160 กิโลเมตร โดยในงานนี้นะครับนักวิ่งหมายเลข 50054 ได้แต่งตัวเลียนแบบ Forrest Gump จากภาพยนตร์ออสการ์อันโด่งดัง ที่นำแสดงโดยทอมแฮงค์แบบ costume เป๊ะๆทำเอาชาวเน็ตนะครับต่างนำภาพดังกล่าวไปโพสต์เปรียบเทียบกับ Forrest Gump และมีคนเข้าไปกดไลค์นับหมื่นครั้ง บางก็นำเอาคำพูดในภาพยนตร์ดังกล่าวนะครับมาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าสร้างสีสันให้งานแบบสุดๆไปเลย มากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับศาลเกาหลีใต้รับรองสิทธิ์ LGBT เป็นครั้งแรกของประเทศ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายซอซองอุกได้ยื่นฟ้องสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติของเกาหลีใต้ในปี 64 จากกรณีที่ไปยกเลิกสิทธิ์ของคู่รักของเขาในปี 62 เพียงเพราะว่าเขานะครับเป็น LGBT โดยทางด้านศาลสูงสุดในกรุงโซลนั้นนะครับมีคำตัดสินว่าให้สำนักงานประกันสุขภาพคืนสิทธิประโยชน์ให้แก่คู่รักของนายซอ โดยศาลสูงนะครับได้แจ้งว่าสำนักงานประกันสุขภาพไม่ได้ให้เหตุผลที่เพียงพอ ส่วนคู่สมรส LGBT นะครับต่างก็ยินดีกับคำตัดสินในครั้งนี้มาก โดยได้บอกว่าคำตัดสินนี้นะครับมีความหมายต่อ LGBT มาก เพราะแสดงให้เห็นถึงความเสมอภาคของทุกชนชั้นในประเทศ และนี่ก็ยังเป็นคำตัดสินแรกของเกาหลีใต้นะครับที่มีการรับรองสิทธิ์ให้กับกลุ่ม LGBT อีกด้วย เกาหลีใต้นะครับยังไม่อนุญาตให้คู่รักเพศเดียวกันแต่งงานกันได้ ถึงแม้จะจัดงานแต่งงานกันได้แต่ก็ไม่ได้ให้สถานะคู่สมรสที่ถูกกฎหมายนะจ๊ะ เมาแล้วขับมีสะดุ้งหากถูกจับจะถูกยึดรถส่งไปยูเครน เว็บไซต์ข่าวท้องถิ่นรายงาน รัฐสภาลัตเวียนะครับผ่านร่างกฎหมายฉบับแก้ไข ในด้านให้การสนับสนุนพลเมืองยูเครน โดยจะยึดรถยนต์จากพวกเมาแล้วขับนะครับและส่งรถยนต์พวกนั้นให้แก่รัฐบาลยูเครน ซึ่งกฎหมายนี้นะครับมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้ว โดยในเดือนแรกที่เริ่มใช้นะครับมีประชาชนทั้งสิ้น215 คนนะครับที่ถูกกฎหมายนี้นำมาใช้กับพวกเขาส่วนรถยนต์ที่ถูกยึดมาก่อนหน้านี้นะครับจะถูกจัดเก็บไว้ที่ลานจอดรถของหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องทั่วรัสเวียจากนั้นก็จะถูกนำไปประมูลต่อแทน เผยผลสำรวจองคชาตทั่วโลกมีขนาดยาวเพิ่มขึ้น สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานสำนักข่าวต่างประเทศรายงานมีทีมนักวิจัยทางการแพทย์ด้านระบบทางเดินปัสสาวะร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะเจริญพันธุ์และสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายได้ทำการวิเคราะห์อภิมานข้อมูลจากการศึกษามากกว่า 75 ชิ้นซึ่งรวบรวมการวัดขนาดขององคชาตที่แข็งตัวของผู้ชายซึ่งรวบรวมการวัดขนาดองคชาตที่แข็งตัวของผู้ชายกว่า 55,000 คนทั่วโลก ระหว่างปี 2485 ถึงปี 2564 โดยได้พบว่าความยาวของอวัยวะเพศชายเพิ่มขึ้นในหลายภูมิภาคของโลกและในทุกกลุ่มอายุโดยในช่วง 29 ปีที่ผ่านมานะครับความยาวขององคชาตเฉลี่ยเพิ่มขึ้นถึง 24% ไปวัดกันเอาเองนะครับ อิตาลีแล้งหนักจนล่องเรือไม่ได้ The Guardian รายงานคลองเวนิสของประเทศอิตาลีนะครับได้เกิดปรากฏการณ์ระดับน้ำลดลงผิดปกติเนื่องจากฝนไม่ตกมาเป็นเวลานานส่งผลให้ลำคลองต่างๆซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองเวนิสกลายเป็นคลองที่ตื้นเขินจนทำให้เรือกอนโดล่านะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเวนิสไม่สามารถสัญจรไปมาได้ โดยปกตินั้นนะครับเมืองเวนิสจะกังวลกับสถานการณ์น้ำท่วมเสียมากกว่า แต่คราวนี้นะครับกลับต้องมาเผชิญกับสภาวะน้ำแล้งแทน ซึ่งแล้งที่สุดในรอบ 70 ปี และสร้างความกังวลให้แก่ประชาชน ที่เกรงว่าจะไม่มีน้ำเพียงพอต่อการเกษตร รวมทั้งอาจกระทบถึงปริมาณน้ำดื่ม และการใช้พลังงานน้ำอีกด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand.